อ่าครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบการ Simulator ในโปรแกรม Powerworld นะครับจะเป็น Case Study ของสายส่งขนานและความสามารถในการส่งจ่ายกำลังไฟฟ้านะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้ในโปรแกรมนี้ก็จะมีบัตรอยู่สองตัวนะครับ หรือว่า Substation นะครับ โดยจะตั้งค่า nominal voltage นะครับ แต่ละบัตรเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลโวลต์ ส่วนสายส่งเนี่ยจะเป็นสายส่งสองเส้นขนานกันแบบนี้นะครับ จะเป็น transmission line จะมีค่า reactance นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้าสอง นะครับ per unit แล้วก็ค่า resistance เนี่ยก็คือจะสมมติให้เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็จะมี generator เนี่ยทั้งฝั่ง วี เอส แล้วก็ วี อาร์ แล้วก็จะมี capacitor หนึ่งตัวนะครับ โดยเราจะควบคุมมุมองศาทางไฟฟ้านะครับ จากโหลดตัวนี้เลยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ จะเป็นการปรับค่าเมกะวัตต์นะครับ เพื่อจะให้ได้มุมตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็สายส่งตัวนี้นะครับ ในทางทฤษฎีเนี่ยก็คือจะเป็นสายส่งสองเส้นเนี่ยขนานกันนะครับ แล้วก็จะมีกำลังไฟฟ้านะครับ ผ่านสายส่งจะขึ้นอยู่กับมุมเฟสของแรงดันด้านรับแล้วก็ด้านส่งนะครับ โดยสายส่งสองชุดที่เหมือนกันนี้นะครับ เมื่อนำมาขนานกันเนี่ยจะได้กำลังไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าของสายชุดเดียวนะครับ แล้วก็จุดที่สายส่งขนานทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพมากที่สุดเนี่ยก็คือมุมต่างเฟสประมาณ สามสิบ องศาทางไฟฟ้านะครับ แล้วก็เนื่องจากสองสายส่งสองเส้นเนี้ยเป็นการรับกำลังเพียงครึ่งหนึ่งของกำลังไฟฟ้าสูงสุดที่ส่งได้นะครับ ดังนั้นหากเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยขาดหรือว่าหลุด หรือว่าจะมีเหตุเกิดมาจาก fault นะครับ สายส่งอีกเส้นก็จะรับโหลดเอาไว้ทั้งหมดนะครับ โดยจะมีมุมแรงดันไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ องศาทางไฟฟ้าพอดีนะครับ หรือหากเกินกว่านี้ก็คือไม่ได้นะครับ จะทำให้สายส่งเนี่ยเกิดการแบบว่าไม่มีเสถียรภาพในการทำงานนะครับ เดี๋ยวจะลองรันให้ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ผมจะปรับมุมของด้าน วี อาร์ เนี่ยไว้ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสองหก นะครับ เพราะว่าในทางปฏิบัติเนี่ย เราไม่สามารถที่จะปรับมุมได้ประมาณ สามสิบ องศาทางไฟฟ้าเป๊ะๆนะครับ จะทำให้ระบบเนี่ยไม่มีเสถียรภาพ อ่า อย่างที่ทุกคนสังเกตนะครับ จะเห็นว่าสายส่งทั้งสองเส้นเนี่ย จะหารกำลังไฟฟ้าอยู่นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสี่ เมกะวัตต์โดยประมาณนะครับ และหากเกิด fault หรือว่าทำให้สายส่งเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยขาดไปจากระบบนะครับ นี่ทุกคนจะสังเกตว่า สายส่งอีกเส้นเนี่ยก็จะรับกำลังไฟฟ้ามาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าสอง เมกะวัตต์ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโหลดทั้งหมดเลยนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลย หรือว่าถ้าเกิดส่งเป็นสายส่งสองเส้นธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นหารสองกันนะครับ จะเป็น เก้าสิบสี่ เมกะวัตต์ประมาณ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็คือจะเป็นฝ่าย วี เอส leading วี อาร์ อยู่ประมาณมุมเป็น สามสิบ องศาทางไฟฟ้านะครับ และหากสายส่งเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยตัดออกจากระบบนะครับ ก็จะเป็น ลบเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม องศาทางไฟฟ้านะครับ หรือประมาณ เก้าสิบ นะครับ แต่เราจะตั้งไว้ที่มุมที่ เก้าสิบ พอดีไม่ได้นะครับ จะทำให้ระบบเนี่ยขาดเสถียรภาพ และหากกลับกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ฝั่ง วี อาร์ leading วี เอส บ้างนะครับ หรือว่าค่าด้าน วี อาร์ เป็นบวกนั่นเอง จะดูนะครับว่า power flow เนี่ยจะไหลกลับไปทางไหนนะครับ อ่าตอนนี้นะครับมุมด้าน วี อาร์ นะครับก็จะเป็น leading วี เอส เป็นมุมประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสี่สาม องศานะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า power flow นะครับจะไหลกลับไปหาด้านส่งนะครับ นี่แต่ว่ากำลังไฟฟ้าเนี่ยก็จะหารสองเหมือนเดิมนะครับ ประมาณ เก้าสิบสี่จุดห้าสิบ เมกะวัตต์ และหากสายส่งเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยเกิด fault หรือว่าหลุดขาดออกไปจากวงจรนะครับนี่ สายส่งอีกเส้นหนึ่งก็จะรับกำลังไฟฟ้าแบบเต็มพิกัดนะครับ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมุมทางไฟฟ้าเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับ เก้าสิบ องศานะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับการนำเสนอก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ